ครั้งนี้กลับมากี่วันคะพี่ซาร่า
ครั้งนี้ซาร่ากลับมาสิบวันนะคะ
อืมเรียกได้ว่า
อืมกลับมาทำอะไรบ้างครับพี่รอบนี้
มีโปรเจกต์อะไรไหม
กลับมาถ่ายหนังสือ Image แล้วก็ถ่ายหนังสืออีกเล่มหนึ่งแล้วก็ออกรายการทีวีอะค่ะ
อ
จริงๆกลับืมาพักผ่อนนะคะ
ม
แต่ว่ายังไงก็ต้องมีงานมีถ่ายนู่นถ่ายนี่นิดๆหน่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
สิบวันค่ะ ค่ะ
แล้วงานที่นู่นนะคะตอนนี้ยังมีมีงาน
ก็ดีค่ะ ก็ดีก็มีหนังเรื่องใหม่อีกสองเรื่องค่ะที่กำลังจะถ่ายทำอะค่ะ เรื่องที่ที่จะถ่ายทำเดือนหน้าก็เป็นหนังหนังสตูดิโอค่ะ เป็นหนังใหญ่อะค่ะ
อืมค่ะอย่างนี้ก็คือต้องเคลียร์คิวแล้วก็กลับมาใช่ไหมคะหรือว่าแบบ
ค่ะ ช่วงนี้พอดีว่าที่เมืองนอกเป็นเป็นช่วงที่เขาพักผ่อนนะคะ
อ๋อซัมเมอร์
ก็เลย ก็เลยหาเวลามาได้อะค่ะ
แต่แล้วหลังจากที่เราอยู่นู่นมันก็มีรูปเซ็กซี่เยอะแยะมากมายออกมาตลอดพี่
อืม ออกมาจากประเทศไทยอืม
อืมว่าไงคะ
คือยังไงฮะ
เห็นบ้างหรือยังคะพี่ซาร่า
ก็เห็นอยู่แล้วอะค่ะค่ะ
อืมอืมเป็นไงบ้างคะพอเห็นแบบ
ปกติก่อนหน้านี้เหมือนแบบ
feedback จากคนไทยเออ
มันจะเป็นภาพที่เราถ่ายแบบแต่เดี๋ยวหลังๆมาเหมือนเป็นภาพที่ถ่ายเล่นถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายเล่นกันเอง
อือหือ
มันดู
อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างอะค่ะ
ว่าบวาม
สมัยนี้สมัยนี้ Instagram มันก็ดังอะค่ะ บางทีเราก็อยากจะอัปโหลดรูปอะค่ะ
นะครับ
ให้แฟนๆไทยได้ดูอะค่ะ ให้เพื่อนที่เมืองไทยได้ดูอะค่ะ
อืม
มันก็เป็นการแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้รูปมาโพสอะค่ะเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
หลายคน มันจะเหมือนโป๊ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
ไม่อะค่ะ
กระแสวิจารณ์ของคนไทยค่อนข้างจะแรงอยู่พอสมควรอันนี้เราได้ทราบบ้างหรือเปล่าคะว่าแบบอาจจะโป๊เกินไปหรืออะไรเงี้ยเป็นด้านลบ
คือ ซาร่าไม่ไม่เคยแคร์อยู่แล้วว่าคนอื่นจะคิดยังไงอะค่ะซาร่ารู้สึกเฉยๆอะค่ะนี่คือ
อือหือ อืม
อาชีพซาร่าค่ะคือความคิดของซาร่าคิดว่าคนเราถ่ายเซ็กซี่ก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นผู้หญิงที่ง่ายหรือเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีนะคะ
อืม อือหือ อืม
แล้วซาร่าเชื่อว่าแฟนๆของซาร่าก็คงจะฉลาดพอที่จะแยกแยกได้ได้แยกได้อะค่ะ
อือหืออือหือ
ภาษาไทยไปหมดแล้วอะ
เออพี่ซาร่าได้แบบอ่านคอมเมนต์บ้างไหมคะแบบกระแสวิจารณ์
อืมอืม
ไม่ค่อยได้อ่านนะคะมันเสียเวลาค่ะ
อือหืออ่าถามถึงที่นู่นบ้างค่ะหนังที่บอกว่ากำลังจะมีอีกสองเรื่องนี่คือเป็นเกรดไหนยังไงบ้างคะพี่ซาร่า
คือหนังซาร่าดูที่บทอะค่ะคือมันไม่ได้อยู่ที่เกรดอะค่ะ
อืม
เราดูที่บทดูที่ผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือหืออืม
หนังเรื่องต่อไปเป็นหนังเรื่องของ Paramount นะคะ เป็นหนังตลกฟอร์มใหญ่อะค่ะ เป็นเป็นหนังซอมบี้อะค่ะ
อืม อืมอือหือจะมีเซ็กซี่เหมือนเดิมอีกไหมคะพี่
ก็ต้องคอยดูอะค่ะ
เป็นนางเอกหรือประกบใครเป็นพิเศษยังไง
อืม
เอ่อลูกชายอาร์โนลด์ชวาร์เซเนเกอร์ค่ะ
อืม
ตื่นเต้นไหมคะต้องร่วมกับคนดัง
อือหือ
เฉยๆอะค่ะเฉย
อ่าเรียกได้ว่าเราก็เริ่มแบบเริ่มเริ่มขยับจาก ขยับมากขึ้นใช่ไหมคะพี่ซาร่า
ๆมันก็
ชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยจาก
มันก็เป็นการไต่เต้าอะค่ะ
อืมอือหือกับผู้กำกับคนเดิมไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะนี่ผู้กำกับคนใหม่ค่ะ
อือหืออืม
เราจะไปเล่นหนังของผู้กำกับคนเดิมไปตลอดมันก็ ไม่ควรนะคะควรจะเปลี่ยนบ้าง
อืม อือหือ
พี่จะถามถึงประเด็นนี้ไหมฮะมันเหมือนว่า ทางอะไรนะฮะ
พอตั้งแต่คบกับแฟน
ถามเลยอย่าเขินนะคะ
พอตั้งแต่คบกับแฟนคนนี้ซาร่าดูแบบเซ็กซี่หรือว่ามีแต่ภาพอย่างนี้ออกมาตลอด
ไม่ไม่จริงนะคะคงไม่คงไม่เกี่ยวกับคนที่ซาร่าคบนะคะมันอยู่ที่ผลงานมากกว่าค่ะ
อืมแสดงว่าไม่ว่าจะแบบมีด้านลบมาขนาดไหนเราก็โอเคใช่ไหมคะ
คือ
กับกระแสทางฝั่งคนไทยอย่างเงี้ย
คืออย่างที่บอกซาร่าไม่สนใจด้านลบอยู่แล้วอะค่ะสำหรับซาร่าถือว่าตัวเองได้ทำงานมีเงินใช้แล้วก็ทำในสิ่งที่แบบตัวเองฝันไว้ตั้งนานนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมานั่งคิดเรื่องด้านลบทำไมอะ
อืม อืม
ครับ
ค่ะเพื่ออะไร
อืม
คือต่อไปภาพที่จะโพสต์ก็อาจจะเป็นยังเป็นแนวนี้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
แนวยังไงคะ
หมายถึงว่า
เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เซ็กซี่อะไร
แหมพี่มันไม่ได้เซ็กซี่ทุกรูปนะคะมันก็จะแบบมีบางรูปที่แบบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแต่ซาร่าคงคือเวลาซาร่าอ่าน Instagram คนอื่นซาร่าไม่ไม่ไม่ชอบที่จะดูอาหารว่าเออคนนู้นคนนี้กินอะไรมันน่าเบื่อพี่อืม
ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นคงจะไม่ไม่โพสต์รูปอาหารนะคะ
อย่าง อย่างข่าวที่บอกว่าทางนามสกุลเราเขาเหมือนไม่ไม่ต้นตระกูลไม่พอใจกับภาพลักษณ์
อืม
ค่ะ
เราที่เปลี่ยนไปครับ
อาจจะไม่ให้ใช้นามสกุลนี้อะค่ะ
อันนี้ พรุ่งนี้ซาร่าไปทานข้าวกับคุณคุณลุงนะคะคุณลุงจัดงานให้นะคะถ้าคุณลุงไม่พอใจเขาคงไม่ภูมิใจแบบว่าจัดงาน
อือหือ
welcome นะคะซึ่ง
อืมแสดงว่าไม่ใช่ความจริงใช่ไหมคะไม่ใช่เรื่องจริง
ก็เป็นคงคงจะเป็นข่าวลือขึ้นมาค่ะเพราะว่าคนที่รอบข้างซาร่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาก็
อืม อืม
support มาตลอดนะคะ
ค่ะต้องต้องเรียนต้องถามจริงๆว่าเหมือนแบบ ญาติของฝั่งเราทางคนไทยอย่างเงี้ยเออมีติงบ้างหรือเปล่าเอ่ยพี่ซาร่า
เออเขามีติงมีอะไรไหมครับเพราะว่ามัน
ก็ไม่มีเลยค่ะอย่างที่บอกพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปทานข้าวด้วยกันนะคะเขาก็จัดงานเลี้ยงอะค่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเขาคงไม่ไม่จัดงานไม่
อืม อืม
welcome กลับมาถ้าเกิดเขาเขารู้สึก
อือหือ
ไม่พอใจกับซาร่าค่ะไม่ไม่ใช่ค่ะเขาจะเขาจะภูมิใจมากกว่าว่าเราได้ทำงานที่ที่เมืองนอกอะค่ะ
อืม
อืมแต่เรื่องแบบนี้ไม่มีเข้าหูเราใช่ไหมไม่มีแบบ
อืม
มีคนมาตักเตือนมีทางญาติต้นตระกูล
ไม่มีอะค่ะไม่มีอะค่ะ
เรียกได้ว่าค่อนข้างไม่แคร์กระแสของคนไทยได้หรือเปล่าเอ่ยถ้าอย่างนี้
คือซาร่าจะไม่แคร์ความรู้สึกของคนที่ซาร่าไม่รู้จักอะค่ะ
อืม
คนที่แบบไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตซาร่าค่ะ
อืม อือหือ
จะแคร์ค่ะจะแคร์ถ้าเป็นคุณแม่เป็นพี่ชายเป็นเป็นคุณพ่อเป็นคุณลุงอะไรเงี้ยโอเคแคร์ค่ะ
อืม อือหือ
แต่คนที่แบบซาร่าไม่รู้จักนั่งพิมพ์หน้าจอแบบทั้งวันอันนี้ซาร่าไม่แคร์ค่ะพิมพ์ไปเถอะเขียนไปเถอะ
คุณพ่อคุณ
อืม
อืม
แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ว่าค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ มีความรู้สึกว่าโอเค happy ที่ที่ลูกได้ได้ไปเมืองนอกได้ได้หางานทำแล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอะค่ะ
อืม
เอาหัวใจนะคะ ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะ
ยังหวานเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมตอนนี้คบกันได้นานเท่าไหร่แล้วคะพี่ซาร่า
เออประมาณสองปีกว่าค่ะ
อืมอืม
มีคิดคิดในเรื่องแผนแต่งงานอนาคตหรือยัง
ก็อายุก็ก็ใกล้ถึงแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้ซาร่าก็สนุกกับงานนะคะ
อืม
ก็ยังไม่ได้ plan เอาไว้ค่ะ
เขามีเปรยๆบ้างหรือยังคะว่า
เขาก็มีพูดบ้างอะค่ะ
อือหือ
แต่ว่าตัวซาร่าเองยังไม่ยังไม่พร้อมอะค่ะคงจะต้องรออีกอีกนิดนึงอะค่ะแต่ว่าถามว่าคนนี้ใช่ไหมก็คือถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็
อืม อืม
ก็ใช่อะ
เป็นเพราะว่าเราทำงานทำงานด้วยกันด้วยหรือเปล่าคะมันก็เลยเหมือนแบบเรื่องของการแต่งงานก็เลยเหมือนแบบยังหลังไว้ก่อนอะไรเงี้ยเกี่ยวไหมคะ
ค่ะก็ก็คงจะมีเกี่ยวข้องนะคะแต่ว่า
อืม
มันมันก็แต่งเมื่อไหร่ก็แต่งได้อะค่ะซาร่าคงคงจะไม่ได้แบบจัดเป็นงานใหญ่โตแล้วค่อนข้างที่จะ private กับชีวิตอะค่ะ
อืมอืม อือหือ อือหือ
ความฝันของซาร่าก็คืองานจัดงานแต่งงานแบบมีแค่สองคนอะไรอย่างเงี้ยบนชายหาดคือไม่ได้ไม่ได้คิดอยากจะมีอะไรแบบ
อืม
ใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคเนาะ
ซาร่าคะเส้นทางฮอลลีวูดของซาร่าต่อไปนี้เป็นไงบ้างจากนี้
ก็ขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ อย่างที่บอกหนังเรื่องเรื่องต่อไปก็ค่อนข้างที่จะเป็นหนังฟอร์มใหญ่อะค่ะ
อืม
ปีนี้ก็จะมีอีกหกเรื่องที่ยังไม่ได้ออกอะค่ะก็หวังว่าหวังว่าแฟนๆคนไทยก็ได้ดูอะค่ะ
อือหือ
ก็จะมีหนังเรื่องไดโนเสาร์ออกเดือนอีกสองเดือนนะคะ
อืม
แล้วก็เดือน
อืม
เดือนธันวาก็จะมีหนังอีกเรื่องหนึ่งออก ซึ่งค่อนข้างที่จะเซ็กซี่อะค่ะ
อืม
อาจจะแรงแรงกว่าเดิมอะ
อืม
โ
ค่ะก็คอย
โอ
ห
ดู
้
แรงกว่าเดิม
กว่าเดิมเลยฮะ
อืม
กว่าเดิมนี่มันเนี่ย
ตัดสินใจนานไหมคะที่จะเล่นเซ็กซี่แรงกว่าเดิมอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้หนังเรื่องนี้เขาติดต่อมานานแล้วอะค่ะแล้วเป็นหนังเทศกาลนะคะเขาจะเอ่อเขาชิงเทศกาลโทรอนโตค่ะเป็นหนัง
อืม
อืม
อาร์ตนะคะ แต่เป็นหนังที่แบบดูแล้วสนุกอะค่ะ
คนไทยจะมีโอกาสได้ดูไหมคะซาร่า
แรง ก็คงได้ดูอะค่ะคงไม่พลาดอยู่แล้วค่ะดาวน์โหลดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละแต่แรกแต่แรกแต่ถ้าแรงกว่าเดิมนี่คือเราก็
พร้อมรับคำวิจารณ์ใช่ไหมคะ
พร้อมรับ
เฉยๆอย่างที่บอกเฉยๆอะค่ะวิจารณ์ไปเถอะ <laughs> ซาร่า happy กับงาน
อืม